หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่ให้ไป
เธอคืออีกครึ่งชีวิ
รู้เธอเติมใจของฉันให้เต็มได้
ต ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย
เธอทำให้รัก
ก็
เพราะเธอคนนี้ เมื่อฉันได้บางๆฉันยอมให้เธอได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียง
เท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคน
ค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
เธอคือคน ที่รอคนที่ใจ ขอมาฟ้าส่งเธอมาให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไร ก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอ รักเธอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอ
ฉันรักเธอ
Hey yeah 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 yeah.
รีบไปค่ะเหม็นมาก
เนื่องจากมันเป็นวีคเพลงคู่ที่ต้องใช้การ harmony ฉันขอมอบให้กับ ทีมครูสอนร้องเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์
โอ้พลาดไปอย่างยิ่งเลยค่ะ รู้ว่าเพี้ยนครูปุ้มจัดไปเลย
ของเนสนี่เยอะมากเยอะมาก
เดินมาหน่อย
ของเนสเยอะเลยข้างหลัง
ก็จะได้เบา
ขึ้นต้นมันก็เพี้ยนแล้วนั่นเนี่ย ตอน improvise มาระวังนะหางมันชอบเชิดนะ ถ้ารู้แล้วต้องโฟกัส ดึงลง chest เยอะๆไม่งั้น เหินหมดเลย ช่วงแรกอะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงคอรัสก็เหมือนกัน ส่วนมากจะ ไปเพี้ยนตรงแถวเราโชคดีที่เรากดไม่ลงตัวล่างอะ ระวัง
ระวัง
ซ้อมเจาะเยอะตรงแถวนี้
อารมณ์ฟินแล้วมันจะพาให้เพี้ยนไง
ไม่ใช่ ข้างหลังก็เหมือนกันนะ ไบร์ทก็มีนะไบร์ทตรงเธอคือคนที่รอ
อร่อย
ก็มีกลางเหมือนกัน แล้วก็ของเนสตรงที่ ลงไม่ได้เนี่ย ไม่ลง แล้วก็เธอคือคนนั้น ตัวนี้ก็เพี้ยนตัวละตัวหลังสุด ระวังหลายจุด
ไบรท์ตอนนั่งอ่ะพอนั่งปุ๊บอ่ะหนูแฟลตเลย ใช่ไหมแรงไม่แรงไม่พอไม่รู้ตัว
เพราะว่าท่าที่ลงไปนั่งมันคือ ตรงนี้มันจะไม่ตรงแล้วอะ
ไม่ตรงแล้ว
ต้องจัดระเบียบท่าดีๆนะเพราะลงไปนั่งยังไง ตรงนี้ต้องตรงๆมันจะร้องไม่ได้
นี่แฟดธรรมดาแฟดเยอะ
เยอะเลย แล้วพอจะขึ้นปุ๊บชาร์ป
เอาอีกคือช่วงที่เรา take ตัวขึ้นมา
ตอนแรกกับแฟดพอ take ตัวขึ้นชาร์ป
เนี่ยลองไปซ้อมเจาะตรงนั่งยืนนั่งยืนเนี่ย
ให้มันคล่องๆปาก
เสียงให้ได้
ดี
แล้วค่ะ
หมดแล้วครับ
ต่อไปขอเป็นคุณครูทางด้านการแสดง
ใครก่อน
เราก่อนแล้วกันนะ ตอน อันเนี้ยดีกว่าวันพุธ เยอะมากในเรื่องของ connection นะคะ แต่ <laughs> เนสมันความกังวลมันออกมาทางสายตาเนี่ยชัดมากเลย
ค่ะใช่
แล้วพอมัน
หนูได้ยินเสียงเพี้ยน
หนู
ไปแล้ว
หนูคือหนูไม่รับไม่ส่งเท่าที่ควร คือไบร์ทเล่นไป10หนูรับมา1มันเหมือนกับไม่ได้เล่นด้วยกัน สมมติไบร์ททำท่าเนี้ยอย่างเงี้ย คือคนดูมันเขินไปแล้วแต่เนสยัง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือแบบเหมือนเล่นแบบคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเล่นแบบเนี้ย มันไม่ได้รับสิ่งที่ไบร์ทส่งมาให้นะคะ แล้วก็ โอ้โหโดยเฉพาะท่อนรักเธอรักเธอโหตาแข็งว่ารักเธอรักเธออย่างเงี้ยดูแบบฉันกลัวแกอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ย เนสอะค่ะมันจะมีช่วงหลุดแถวๆเนี้ยที่ดีที่หนูแบบยิ้มแบบจักระแหล่นของหนูอะค่ะ เอาหนูต้องเอาตัวเองมา ตอนนี้มันยังดูหนูแสดงเป็นคนมีความรัก แต่ครูไม่รู้สึกว่าหนูอะ รับจากสิ่งหนูไม่เห็นจะต้องแสดงเลยอะ หมายถึงว่าครูไม่ได้หมายไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ครูไม่ได้หมายความอย่างนั้น เราไม่ต้องพยายามที่จะต้องแสดงเราแค่รับส่งครูเล่นส่งมาให้คือต่อให้ครูเล่นกับครูก้องอะครูก้องหันมาสิส่งสายตาสิเอ้ยจะบ้าเหรอครูก็รับมาแต่อย่างนี้ก็กลัวๆแบบ แต่ว่าคือใครก็ตามค่ะที่เราเล่นเขาส่งมาให้เรารับได้แค่เรารับแต่ถ้าเราแค่มองแต่เราไม่สนใจแต่ฉันคิดว่าฉันจะเล่นแบบเนี้ยมันก็ไม่มี reaction เมื่อกี้ชัดเลยตอนที่ไบร์ททำท่าเนี้ยซึ่งเป็นท่าที่ชัดแบบใหญ่มากอะแบบทำทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่แบบว่า คือท่ามันเท่ตอนเนี้ยโอเคแต่พอจุ๊บปุ๊บไม่รู้นะ ครู ก็แล้วแต่ถ้าทำก็ทำได้ครูก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ครูแค่รู้สึกว่าแหมเมื่อกี้เกือบจะเท่กว่านั้นแล้วพอทำแล้วมันดูหลุดๆไปนิดหน่อยแต่ว่า เนสแต่สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือเนสไม่มี reaction กับสิ่งนั้น มันเหมือนรู้ไปหมดแล้วอะ ครูไม่รู้หรอกว่าตอนซ้อมมีท่านี้หรือเปล่าแต่มันดูเหมือนแบบไม่เห็นนะคะคือเขาส่งมาแล้วก็หันไปร้องครูเป็นไบค์ครูอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลล่วงอะค่ะเหมือนแบบโทษส่งไปแล้วไม่รับกันเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ระวังลองไปดูเห็นเลยว่าน้ำหนักไม่เท่ากัน ค่ะ ตรง
ก็เห็นด้วยกับเงาะนะครับเรื่องรับส่งนี่แหละ เหมือนไบรท์ส่งเยอะ แต่ว่าเนสมีบางช่วงที่แบบอยู่ๆเราก็เมินไปอีกทางไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ค่อยรับ react เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมพี่ว่าดูแล้วสบายใจแล้วก็ดีมากครับ ถ้ามีรับส่งแบบสมบูรณ์มันจะเป็นโชว์ที่ดีมาก
มันน่ารักอะลูกหนูแค่ทำครูนั่งครูก็อ้ายอ้าย ไปอย่างเงี้ยแกอยู่ตรงนั้นนะแกยิ่งน่าจะแอวกว่าครูอีกปล่อยเลยลูกไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรให้ปล่อย
แต่ไบร์ทดูดีนะดูแบบเต็มที่แล้วดูสบายมากรองเท้าหลุดยังไม่มีอุปสรรคกับการแสดง
ก็คือท่อนที่เน้นเมิน ไม่เขินค่ะ
มันดูไม่ออก
มันดูเหมือนหันไปเป็นคิวๆอ่ะ
ต้องเล่นให้แบบ
ตอนนี้คือเนสเซ็ตว่าจะเขิน
มันไม่รู้สึกว่าเขินเลยเขายังไม่ทันทำเลยเนสหายไปแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เนสเซ็ตหมดเลยตอนนี้การเล่นของเนสมันคือเซต1 2 3 4แต่มันไม่ได้รับเลยมันไม่ฟรีเลยอะลูก
ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนไบรท์ทำแล้วเนสไม่เห็น แต่โดยรวมก็นิดเดียวแหละนะถ้ามันรับ react กันมันจะ
แต่เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่คือในแง่ของการ design movement ของพวกหนูมาน่ารักและดีขึ้นกว่าจากวันพุธเยอะมากๆแต่ว่านั่นแหละถ้าไม่รับไม่ส่งอันเนี้ย โดดเลยไบร์ทก็จะดูตลกเนสก็จะดูตลกว่าแบบอ้าวทำอะไรกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครูลีลาค่ะ
ลีลา
สืบเนื่องจากต่อจากครูเงาะค่ะเพราะว่าเป็นอย่างที่ครูเงาะกับครูโต้งแล้วก็ครูร้องเห็นเลยเป็นอย่างนั้นเลยก็คือ react ไม่เท่ากันแล้วก็เวลาเล่นอ่ะพอเรากังวล ท่าทางหรือบางอย่างมันไม่ได้ออกมาจากใจอ่ะมันเหมือนเป็น คิวบางอย่างมันก็ทำให้ท่ามันลายเล็กๆด้วยอ่ะคือแบบมันไม่ชัดเจนหรือบางอย่างมันเหมือนกับอย่างไบร์ททำออกมาแล้วมันเป็นแค่ท่าที่ออกมาแต่เนทไม่ได้คิดว่าเขาส่งอะไรมาให้เรา ตรงนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ pattern นิดๆหน่อยๆไอ้ตรงส่วนรองเท้าหลุดไอ้นี่อยู่แล้วมันอาจจะทำให้เราสะดุดอะไรไปบ้างแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่แต่อยากให้ไบร์ทเวลาจะดึงหรืออะไรเนสอะให้ soft ขึ้นกว่านี้นิดนึงอันนี้ก็ soft ขึ้นแล้วแหละปกติจะแบบกระชากคอหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือรักเขาจริงๆอะรักเขาดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้คนที่เรารักเขาเจ็บ
ปล่อยก่อนนะคะ
เวลาสัมผัสก็สัมผัสด้วยความรัก
ต้องมีสติ
เดี๋ยวโน้มเข่าโน้มเข่า
ตีเข่า
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปปรับ
เริ่มจะหือรือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ย มันกลายเป็นคำนั้นจากกระเฉงกลายเป็นกระหือรือขึ้น
หมดแล้วล่ะครับครับคุณครูรักค่ะ
เอ้ยโทษนะคะเดี๋ยวไว้จะเข้าใจผิดว่าไม่ให้ทำไอ้ท่าส่งจูบถ้าหนูอยากทำทำได้นะลูกแต่ทำให้คมคือถ้าทำเหมือนแบบลังเลเมื่อกี้มันดูเหมือนแบบ ไม่มีอะไรทำก็เลยทำอันนี้ซะอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยไม่ชัดเนาะว่าทำเพื่ออะไรทำทำไม
กักๆไปหน่อย
คือทำดีก็เท่ทำไม่ดีก็เสียว
ถูก
อันเนี้ย สิ่งที่เห็นก็คือเห็นเนสชัด ในข้อบกพร่องนิดๆหน่อยๆนะลูก อย่างแรกก็คือที่คุณครูพูดถูกต้องเลยหนูต้องอยู่กับปัจจุบัน ตอนนี้ครูรับรู้ว่าหนูคิดเยอะมากคิดว่า จะประสานถูกไหมพอร้องเพี้ยนก็เจ๊งไปเลยแล้วก็ไม่เอาละฉันไม่เอาละที่เหลือก็เอาแค่ตัวรอดตามเทคนิคที่เราเคยเซตไว้เท่านั้นเอง แค่นั้นแหละ ก็ ต้อง ร้องให้แม่นอ่ะพอร้องให้แม่นครูเชื่อว่าหนูจะ acting จะดีขึ้นเอง ตอนนี้มัน ทั้งท่าทั้ง blocking ทั้งเสียงที่จะประสานทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง หนูแบบ พังอ่ะมันก็เลยออกมาเป็นแค่แบบเอาตัวรอดอะลูก
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะบอกว่าจริงๆแล้วว่ารู้ว่าแบบว่ามันคิดหลายอย่างที่ทุกคนบอกอะแต่ต้องแยกให้ออกเพราะว่าเนี้ยตอนแสดงฉากในรถก็เป็นเหมือนกัน คือเราก็เลยต้องพากให้ทุกอย่างซึ่งความจริงแล้วพวกยูควรจะต้องเล่นเองแต่ว่า มันเยอะอะตอนแรกเกือบจะมีความเป็นธรรมชาติดีในตอนเล่นตอนโบกรถอะไรนะแต่พอถึงเข้ารถเข้าอะไรปั๊บความเป็นธรรมชาติมันหายไปเหมือนมันกังวลหลายอย่างเพราะฉะนั้นการแสดงที่ต้องตัดความกังวลทิ้งคือถ้าร้องคิดว่าทำคู่ประสานทำคู่ harmony ยังไม่แน่นก็อย่าไปกังวลกับมันพอกังวลกับมันมากทุกสิ่งอย่างมันก็จะเลรวนไปหมด คือต้องมั่นใจว่าฉันได้เท่านี้เอาเท่านี้แล้วก็มี feel เอาไว้มี feel ไว้อันนี้ขอโทษคุณครูร้องด้วยนะคะคือเผื่อว่าเกิดปัญหาอะไรนิดหน่อยสำหรับคุณครูร้องอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรปั๊บคิดว่ามันประสานแล้วจะเพี้ยน เขาตัดเป็น unison ไปได้เลยใช่ไหมคะคือร้องนั่นไปได้เลยคือจะได้ไม่เป็นปัญหากังวลว่าพอมันกังวลปั๊บเนี่ย
พังหมด
มันจะไปกันหมดถ้าคิดว่านี้ไม่ได้ปั๊บรู้จัก unison ใช่ไหมคือร้องเท่ากันหมด โอเค
ไม่ต้องประสานร้องโน้ตเดียวกัน
แล้วท่อนที่ได้ก็ค่อยประสานก็ไม่เสียหาย
มองเข้าไปในตาเขาลูก แค่นั้นเราจะรับกันได้
โอเคตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละ
เพลงต่อไป
มันเป็นเพลงที่ขอโทษเมื่อกี้เป็นเรื่องที่สั้นที่สุดก็เลยเลือกเขามาก่อนเพราะ